สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน พี่หญิงนะคะ ไม่ได้มาเจอกันหลายวันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ ว่าทำยังไงเนี่ยเรียนไปแล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยดูแลแบบเรียนด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองไปแล้ว แต่ทำไมคะแนนไม่ไปถึงไหนสักทีนะคะน้องๆ เดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คืออ่าวันนี้โอ๊ยขอโทษ สวัสดีค่ะ ขออภัยค่ะ อ่ะมามา สวัสดีค่ะ อ๋อน้องต๊อกสวัสดีค่ะ อุ้ยผ่านแล้วนี่สอบผ่านแล้วนะคะ แต่ละคนก็คือสอบผ่านนะคะ น้องๆที่สอบผ่านเนี่ยโฟกัสกันมากๆเลยนะคะ ที่แบบอยู่ในเพจกันตลอด สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีน้องๆที่อยู่ในสต็อกพี่ที่แบบสอบผ่านนะเป็นสิบคนเลยนะคะ ที่พี่ยังไม่ได้ลงรีวิวนะคะ วันนี้ก็เพิ่งลงไปหนึ่งคนที่ได้ห้าร้อยคะแนนเนาะ นี้น้องๆเป็นครูคืนถิ่นนะคะ ก็จากสามร้อยกว่าคะแนนน่ะ หลายๆคนถามพี่ว่าพี่หญิงเนี่ย พื้นฐานน้อย พื้นฐานน้อยมีเคยได้สามร้อยกว่า อยากจะไปห้าร้อยอยากจะไปหกร้อยเป็นไปได้ไหม อันนี้เพื่อนใช้เวลาน้อยมากนะ นะคะแต่ทีเนี้ยบางคนที่เรียนอยู่นะคะ ศึกษาด้วยตัวเองอยู่ก็ตามหรืออยู่ในคอร์สก็ตาม เรียนยังไงทำไมมันถึงคะแนนไม่ไปถึงไหนสักที เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้มีน้องๆที่เป็นนักเรียนพี่ที่อยู่ที่เกาหลีด้วยนะคะ คือเขาอยู่เกาหลีอะค่ะ เขาทำงานบริษัทที่เกาหลีเนาะ แล้วที่เกาหลีเนี่ยต้องการคนที่เหมือนกับเขาอะค่ะต้องการคนที่เก่งจริงๆอย่างเงี้ย คะแนนพื้นฐาน TOEIC นะที่เกาหลีนะอยู่ที่ระดับเจ็ดร้อยห้าสิบ เมืองไทยนะคะ คะแนนของเราเนี่ยส่วนใหญ่ยังอยู่ที่ระดับห้าร้อยอยู่เลย แต่ที่เกาหลีเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนสูงมากนะคะสำหรับภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้เนี่ยพี่จะบอกว่า วิธีที่จะเรียนนะคะที่ทำให้ได้ผลเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอุดข้อผิดพลาดกันทั้งหมดนะคะ พวกเราที่อยู่ในเพจด้วยกันเนี่ย พี่บอกเลยว่าพวกเราอ่ะต้องมีความพิเศษบางอย่างแน่นอนนะคะ น้องๆที่อยู่ในเพจหรือยิ่งน้องๆที่รู้จักกันมาก่อนรู้จักกับพี่นะคะ ไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหน ช่องทาง YouTube ใน Facebook ในยิงแอดโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้จักกันมาก่อนเนี่ยนะคะ เรียนทั้งสวัสดีค่ะน้องเฟิร์นเรียนทั้งในเพจแล้วก็เรียนทั้งในคอร์สอย่างเงี้ยนะคะ น้องๆมีความพิเศษแน่นอนเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะมาเข้าใจคำว่า TOEIC วันเดียวจบ บางคนบอกว่าโอ้โหพื้นฐานอ่อนมากเรียนภาษาอังกฤษมาทั้งชีวิตก็จริง แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูพื้นฐานอ่อนน่ะหนูเรียนมาแต่หนูไม่ค่อยเข้าใจทำข้อสอบหนูก็ทำไม่ได้พูดอังกฤษหนูก็พูดไม่ได้แต่หนูเรียนมาตั้งแต่เด็กนะพี่อิง แล้วอยู่ๆจะต้องมากดไลค์เพจที่ชื่อว่า TOEIC วันเดียวจบอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะขัดแย้ง กับในใจลึกๆเข้าใจปะคะ ดังนั้นการที่พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยการที่เนี่ยน้องๆอยู่ด้วยกันอยู่กับพี่เจอกันแล้วก็ศึกษาไปด้วยกันเนี่ยยิ่งใครที่โรงเรียนเนี่ยนะคะเราเป็นคนที่แบบพิเศษกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะเรามีบางอย่างที่เหมือนกันนะคะคือเราเนี่ยเห็นความเป็นไปได้ เราเห็นความเป็นไปได้แน่ๆว่า TOEIC เนี่ยเราสามารถทำคะแนนได้ง่ายด้วยจริงๆอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เป็นคนใช้ความเชื่อแบบนั้นในการที่ทำข้อสอบ TOEIC นะคะแล้วก็เอามาสอนพวกเราใช้ประสบการณ์ตรงล้วนๆแล้วประสบการณ์จริงตรงนี้เลยกลายมาเป็นชื่อเพจที่ชื่อว่า TOEIC วันเดียวจบ จากการที่สอนน้องๆแล้วน้องๆอ่ะใช้เวลาน้อยแล้วผ่านกันเยอะมาก นะคะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง นะ ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เรื่องนี้เนี่ยน้องๆต้องต้องรู้กันนะคะว่าสิ่งไหนที่เป็นข้อผิดพลาดของเราเราจะได้ก้าวไปแบบ สอบครั้งเดียวผ่านนะคะไม่ต้องเสียเงินเสียเวลานะคะ ประหยัดเงินประหยัดเวลา อ่ะพี่จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะก็คือว่า ทุกๆอย่าง ที่อยู่ในเพจอันดับแรกเนี่ยน้องๆคือ มีความพิเศษอยู่แล้วในใจอยู่แล้วมีความเชื่อในใจอยู่แล้วอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ต้องมีในการที่จะทำให้คะแนนถึงเป้าหมายนะคะ พี่บอกเลยว่าน้องๆที่อยู่ในเพจแล้วก็น้องๆที่โรงเรียนเนี่ยพวกเราได้คะแนนผ่านกันได้คะแนนตามเป้าหมายกันตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันละ ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าเรียนแล้วค่ะ วันที่น้องๆตัดสินใจโอนเงินเข้ามาเรียนกับพี่อิงตัดสินใจว่าจะติดตามครูคนนี้นะคะน้องๆสอบผ่านตั้งแต่วันนั้นแล้วมีคะแนนแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นจากความเชื่อในใจมันมีแบบนั้นจริงๆนะคะทีนี้จุดไหนต่อนะคะคือเนื้อหาจากนั้นก็เป็นเรื่องของระหว่างการเรียนแล้วนะคะเนื้อหาตอนที่เราเรียนเนี่ยพี่จะบอกว่าเนื้อหาทั้งหมดที่สอนนะคะที่อยู่ในเพจแล้วก็ที่อยู่ในคอร์ส เป็นเนื้อหาที่มาจากประสบการณ์ตรงที่พี่ไปสอบเอง พี่ไปสอบตั้งแต่คะแนนพี่ได้หกร้อยกว่าขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยแปดสิบห้าอย่างเงี้ยขาดหนึ่งข้อจะได้เต็มอย่างเงี้ยทุกคนคือผ่านจุดแบบนั้นมาสอบมาน่าจะแบบเป็นร้อยครั้งแล้วทุกคนค่าสอบน่าจะเหยียบแสนแล้วนะคะ คือการที่น้องๆลงคอร์สมาเรียนหรือว่าเข้ามาติดตามกันในเพจเนี่ย เป็นการที่น้องๆเนี่ยประหยัดเงินไม่ต้องเสียเงินหลักแสนไปสอบเพื่อที่จะเอาประสบการณ์มาเพื่อที่จะเอาข้อสอบหรือเทคนิคออกมา เอามาทำ พี่จ่ายเงินไปแบบเป็นแสนเพื่อที่จะไปสอบเอาคะแนนมาเอาเทคนิคออกมาให้เราดังนั้นเนี่ยเราลงคอร์สครั้งเดียว น้องๆลงคอร์สครั้งเดียวน้องๆเข้ามาอยู่ในเพจติดตามเพจกันแบบนี้นะคะ ก็คือคุ้มค่าที่สุดแล้วแล้วเราก็ต้องจะเราเราก็ต้องใช้ ใช้ความคุ้มค่านี้ ใช้ประสบการณ์นี้ให้เต็มที่เหมือนกัน อ่ะจะต่างกันตอนที่เรียนแบบนี้แหละ บางคนอยู่ในคอร์สเรียนนะคะแล้วก็เรียนเองเอกสารบางชิ้นไม่ชัด ก็อ่านไปทั้งๆที่มันไม่ชัดงมเอา เรื่องนี้พี่อิงพูดเร็วมากเลยในคอร์สสมมุติบางคนแบบว่าเฮ้ย เอ่อรู้สึกว่าตัวเองอะพื้นฐานอ่อนแล้วก็ไม่ไม่คุ้นชินกับการที่ระดับการพูดของพี่คือพี่เป็นคนพูดค่อนข้างเร็ว แล้วที่สำคัญคือเวลาพี่สอนนะคะเวลาพี่สอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พี่พูดมาเป็นพันๆครั้งอะน้องๆ คือพี่สอน วี ไอ พี เนาะเจอตัวนะคะสอนคอร์สสดที่เป็นกลุ่มสอนคอร์สออนไลน์ที่เป็น วี ไอ พี คือพี่สอนมาแบบพูดเรื่องเดิมมาแทบจะเป็นพันครั้งแล้วดังนั้นแน่นอนคือเวลาพูดกับกล้องอย่างเดียวเนี่ย ในคอร์สอย่างเงี้ยพี่จะพูดเร็วนิดนึง บางจุดที่พี่เอ้ยเริ่มดึงสติเข้ามาได้เนี่ยพี่ก็จะพูดมีจังหวะช้าจังหวะเร็ว ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย หนูพื้นฐานอ่อนพี่หญิงหนูลงคอร์สพี่หญิงไปอ่ะแล้วบางจุดพี่หญิงพูดเร็วหนูไม่เข้าใจจากนั้นหนูเก็บไว้ในใจ หนูไม่เอาเรื่องนี้เนี่ยมาคุยกัน นะคะดังนั้นหนูก็จะนั่งงมงมงมมีความรู้สึกว่าโอ๊ยอันนี้ก็พูดเร็วอันนี้ก็ยังไปไม่ถึงไหนอันนี้แล้วยังไงต่ออีกบางคนบอกว่าพี่หญิงบอกว่าให้ทำซ้ำๆทำซ้ำๆนี่ทำยังไงนะอ๋อทำ แบบทำอีกครั้งแล้วหรือฟังพี่หญิงตั้งแต่แรกอีกครั้งดีคืองงไปหมดเรียนไปพร้อมกับการงงนะคะนอกจากงงเนื้อหาแล้วก็ยังงง ที่ตัวเองฝึกงงวิธีฝึกอีก ซึ่งพี่การันตีตรงนี้ ว่าการที่พี่กล้าเปิดคอร์สการที่พี่กล้าบอกว่า TOEIC One Day จบ แล้วการที่บอกว่านักเรียนสอบผ่านมากที่สุดในประเทศไทยเนี่ย เพราะว่าพี่อยู่ตรงนี้กับน้องๆ เพื่อที่จะคอยช่วย support ทุกคนที่เรียนทุกคนที่อยู่ในเพจ ดังนั้นน้องๆเรียนในคอร์สนะคะ น้องๆเจอปัญหาอะไรทุกอย่างคุยกับพี่ได้เลย ใครที่ลงเรียนเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าประโยคสุดท้ายที่พี่คุยกับเราตอนที่เราสมัครพี่บอกว่า หลังเรียนเสร็จ part ที่หนึ่ง ให้เข้ามาคุยกันได้เลยว่าเรียนเป็นยังไงบ้าง เพราะคนที่จะตอบเนี่ยคือตัวพี่เอง พี่จะเอาประสบการณ์ตัวเองนะคะ พาน้องๆฝึกพาน้องๆทำให้มันง่ายที่สุดเร็วที่สุด โอเคไหมคะน้องๆไม่ต้องมาเสียเวลาพี่หญิงคะหนูเรียนของพี่หญิงแล้วหนูไปสอบรอบแรกเจออย่างนี้ค่ะหนูไปสอบอีกรอบนึงค่ะไปสอบอีกรอบนึงค่ะหนูจะเสียเงินไปสอบหลายรอบทำไม นะคะน้องลงเรียนแล้วการันตีไปเลยให้คิดในใจตัวเองเลยว่าครั้งเดียวก็ต้องสอบให้ผ่านเลย นะคะน้องๆจะมาเสียเวลาไปหาประสบการณ์ในการที่จะสอบให้ค่อยๆคะแนนไต่ขึ้นให้เหมือนพี่หญิงเสียเงินไปเป็นแสนๆเพื่อที่จะให้คะแนนเนี่ยเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะไปเอาเทคนิคมาน้องๆไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียเงินตรงนี้แล้วแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วย ลงเรียนแล้วขอให้คุ้มที่สุดนะคะอยู่ในเพจก็ตามก็ขอให้คุ้มที่สุดทีนี้เนี่ย พี่จะบอกว่า <coughs> พี่จะบอกว่ามีเพื่อนพี่หลายๆคนนะคะเขาก็ยังบอกเลยว่า อันนี้คือเป็นครูออนไลน์จริงหรือเปล่า ทำไมรู้สึกว่าทำคอร์สเหมือนแทบจะเป็นการกุศลอยู่แล้ว นะคะ คือว่า เวลาเวลาสอนเนี่ยพี่สอนเองจากประสบการณ์คือให้ให้ทั้งหมดแล้วไม่พอเนี่ยพี่ยังให้คำปรึกษาด้วยนะคะน้องๆหลายๆคนที่ตั้งใจที่จะใช้เวลาสั้นๆแล้วก็สอบบางคนเขาบอกพี่หญิงหนูมีเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาคุยกับพี่ตลอดนะ บางทีตีหนึ่งตีสองพี่หญิงก็ยังตอบอยู่เลย นะคะ พี่มีแอดมินก็จริงนะคะพี่มีเลขานะคะน้องพีชก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะคะ แต่ เวลาน้องๆทักเข้ามาพี่ก็ยังชอบเข้าไปดูอ่ะมันเหมือนกับมันเป็น เวลาพี่เห็นว่าน้องๆมีปัญหาปุ๊บอย่างเงี้ยพี่ก็อยากจะเข้าไปช่วยมันเป็นแรงบันดาลใจของพี่ด้วยอ่ะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ให้พี่มาพัฒนาตัวเองในการที่จะสอนให้มันตรงจุดมากขึ้นให้มันอธิบายแล้วให้มันเข้าใจกันได้ง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ย น้องๆอุดจุดอ่อนตรงนี้ของตัวเองในการเรียน ด้วยการมี mentor หมายถึงว่าด้วยการมีพี่เลี้ยง ในการเรียนค่ะ น้องๆต้องมีพี่เลี้ยงในการเรียนนะน้องๆจะได้ คะแนนพุ่งไปอย่างเดียวอะ หลายๆคน เรียนเองอ่ะคนเรียนเองเนี่ยที่คะแนนพุ่งส่วนใหญ่นะคะที่เราจะเห็นบางคนเนี่ยไม่ได้ลงเรียนแต่คะแนนพุ่งโอ้โหพี่หญิงคนไม่ได้ลงเรียนทำไมคะแนนแปดเก้าร้อยเขามีพื้นฐานอยู่แล้วเขาจับจุดได้ว่าจุดไหนที่ไม่รู้นะคะแต่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงนะคะเพราะว่าอย่างพี่เลี้ยงคนนี้เนี่ยผ่านมาแต่ละจุดหมดแล้วอะน้องอีฟสวัสดีค่ะ เราผ่านมาพี่ไม่ได้ผ่านแค่ว่าสอบมาแล้วได้อะไร พี่ผ่านการสอนนักเรียนมาด้วย ดังนั้นจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่น้องๆมาเอาจากพี่ได้เต็มที่เลย นะคะ การที่น้องๆลงเรียน การที่น้องๆอยู่ในเพจเนี่ย เราเป็นแบบวินวินนะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมาติดตาม มาลงเรียนเสียเงินไปแล้ว มีแต่เสีย แล้วก็ไปสอบ แล้วก็ต้องเสียเงินไปสอบอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่นะคะ น้องๆต้องได้รับเต็มที่อ่ะ คือพี่พร้อมที่จะให้อยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งข้อผิดพลาดเลยที่ทำให้คะแนนไม่ไปถึงไหนก็คือ ไม่ได้เอามาคุยกัน ไม่ได้มีพี่เลี้ยงอย่างใกล้ชิด ในกรณีที่เรามีคำถามแล้วเราหาคำตอบไม่เจอจริงๆ เรามีปัญหาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะแก้ยังไง ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ในเรื่องของ TOEIC นะ พี่อยู่ตรงนี้แบบช่วยทุกคนอยู่แล้ว นะคะ แล้วก็ จริงๆเนี่ยข้อผิดพลาดที่ทำให้คะแนนไม่ไปถึงไหนนะคะ ที่เป็นข้อผิดพลาดทั่วไปก็คือเรียนไม่ตรงจุด เข้าใจว่าตัวเองเข้าใจแต่ที่จริงเราไม่เข้าใจ ซึ่งตรงเนี้ย มันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วกับในเพจเราหรือว่ากับในคอร์สเรา เพราะสิ่งที่สอนน่ะ เป็นสิ่งที่มาจากประสบการณ์อยู่แล้วนะคะ ไปสอบมาแบบเกือบจะเป็นร้อยครั้งเนี่ย เพื่อที่จะเอาเทคนิคออกมา เพื่อที่จะเอาคะแนนออกมาให้พวกเราได้เนี่ยนะคะ พาพวกเราทำคะแนนเนี่ย ก็คือตรงตามข้อสอบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพี่ในคอร์ส TOEIC ออนไลน์เต็มรูปแบบ พี่กำลังทำคลิปอัปเดตไปให้นะคะ แบบ อัปเดตเอ่ออัปเดตในการสอนเพิ่มขึ้นนะคะ จากประสบการณ์ที่สอนเด็กๆมากขึ้นเนี่ย มันมีจุดไหนที่น้องๆขาดไปที่ต้องไปอุดบ้าง เดี๋ยวพี่ก็จะอัปเดตคลิปนะคะในการสอนเนาะ น้องอีฟบอกว่ารอบสองได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ เลิศมากๆเลยนะคะ นี่คะแนนสูงแล้วนะคะ น้องๆรู้ไหมว่าบางคนนะคะ เอ่อ เป้าหมายเขาอ่ะ สี่ร้อย คะแนน เขาเคยได้ร้อยกว่าคะแนนหรือ สองร้อย เนี่ย การที่จะไปเป้าหมาย สี่ร้อย เนี่ย ยากมากนะสำหรับน้องๆที่พื้นฐานอ่อนนะคะ แต่การที่เขาทำผ่าน สี่ร้อย คะแนน ผ่าน สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนเนี่ย พี่ก็รู้สึกว่ามันก็คือสุดชีวิตเขาก็ทุ่มเทที่สุดแล้วอ่ะ พี่คือแบบรักทุกคะแนนที่น้องๆได้นะคะ ที่น้องๆผ่าน นะ ทุกคะแนนที่เพิ่มขึ้นคือเป็น ความภูมิใจ นะคะ ความภูมิใจของพี่แล้วพี่อยากให้น้องๆภูมิใจในตัวเองด้วยในทุกๆคะแนนที่ตัวเองทำได้นะคะ น้องอีฟบอกว่าอยากเก่งแกรมมาค่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยพี่มีหนังสือ ตอนนี้พี่ทำหนังสือเล่มใหม่ออกมานะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องหนังสือเล่มนี้ให้ฟังแบบว่าแบบเอามาเลย เพราะตอนนี้อยู่ที่โรงพิมพ์อยู่นะคะ พี่ทำหนังสือแกรมมาปูพื้นฐานให้เลย เอาจากประสบการณ์ตัวเอง มองย้อนกับตัวเองตอนที่เริ่มแรกที่เริ่มชอบภาษาอังกฤษ เราเรารู้เรื่องอะไร เราอ่านอะไรแล้วเราเข้าใจ เราเข้าใจภาษาอังกฤษเริ่มต้นเนี่ยพี่เริ่มชอบภาษาอังกฤษตอนอยู่ประมาณป หก ค่ะ พี่ไปเรียนพูดภาษาอังกฤษกับครูคนหนึ่งชื่อครูทีม ตอนนี้ยังเก็บอยู่ในใจพี่นะ ครูคนนี้ทำให้พี่รักภาษาอังกฤษมาก เพราะเขาอธิบายมันง่าย อธิบายและเห็นภาพ พี่รู้จัก verb to be บวก ing ที่แปลว่ากำลังทำ รู้จัก verb to be บวก verb ช่องที่สามที่แปลว่าถูกทำ แล้วจำได้มาตลอดชีวิต จำได้แค่สองเรื่องนี้อ่ะ เรารู้สึกว่าเราเก่งภาษาอังกฤษแล้วอ่ะทุกคน แล้วอาจารย์เขาอธิบายยังไง ตอนนั้นเราเข้าใจเพราะเขาพูดพูดว่ายังไงอย่างเงี้ย พี่เอามาเขียนไว้ในหนังสือหมดเลย พี่มีชื่อหนังสือว่า Basic English นะคะ โดย TOEIC One Day ซึ่งมีทั้งหมดแค่ สี่สิบห้า หน้า จะเป็นหนังสือ Grammar อีกเล่มหนึ่งที่พี่เชื่อว่าจะพาน้องๆเนี่ย มันจะไม่มีคนพื้นฐานอ่อนอีกต่อไปอะนะคะ เป็นเล่มที่แบบน้องๆอ่านแล้วน้องๆก็จะรู้เรื่องของ Grammar หมดเลย แล้วราคานะพี่ทำราคามาให้นะคะ มันจะเป็นหนังสือที่เป็นแต่เนื้อหาเลย จะไม่ได้มีแบบฝึกหัดน้องๆอ่านเสร็จน้องๆไปหาแบบฝึกหัดทำก็ได้ แล้วมีแบบฝึกหัดอันไหนที่ทำแล้วไม่เข้าใจก็เอามาถามพี่ได้เลยนะคะ อ่านตรงไหนไม่เก็ตก็เอามาถามพี่ได้เลย เพราะหนังสือเล่มนี้เนี่ยพี่เขียนเป็นภาษาพูด มีนักคงนะคะ มีห้าห้าห้าอะไรอยู่ในหนังสือ อ่านไปนี่จะถ้าใครที่เราติดตามกันแบบนี้ น้องๆอ่านไปน้องๆจะได้ยินเสียงพี่ออกมาจากตัวหนังสือเลยอะ <laughs> ว่าพูดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปเป็นต่อไปเป็น verb ตัวที่ห้านะคะ อย่างเงี้ย คือพี่พูดยังไง พี่คิดในหัวยังไง พี่ก็เขียนเป็นแบบนั้น เป็นหนังสือเหมือน เหมือนได้เรียนกับครูพี่หญิง อ่านไปแล้วจะได้ยินเสียงพี่ออกมาจากในหนังสือเลยนะคะ แล้วถ้ามีแบบฝึกหัดน้องๆมีแบบฝึกหัดอยากจะถามพี่หญิง หนูอ่านเรื่อง tense มาแล้ว หนูทำแบบฝึกหัด มีคำถามก็มาคุยกับพี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ก็อยู่ที่เพจตรงนี้ตลอดนะคะ หนังสือเนี่ยแอบบอกราคาไปละกันนะคะ หนังสือเล่มละ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าจะให้ราคาพิเศษนะคะ แค่ หกร้อยเก้าสิบ เท่านั้น มี สี่สิบห้า หน้าที่จะพาให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะ ใครที่ โอ้โห พี่อิง หนูเรียนภาษาอังกฤษมาทั้งชีวิต พูดก็ไม่ได้ หนูจะพูดได้ได้ยังไง พื้นฐานหนูยังไม่รู้เลยนะคะ หนูทำข้อสอบเทนหนูยังงงอยู่เลยค่ะ ก็ทำไม่ได้แน่นอน ถ้าเราไม่ได้เก็ตพื้นฐานมันนะคะ มันต้องมีความรู้นิดนึงเพราะมันเป็นทักษะ แล้วความรู้ตรงนี้แหละจะเป็นปูพื้นฐานให้พวกเรานะ เป็นปูพื้นฐานให้พวกเราที่ว่าน้องๆจะได้รู้ในเรื่องที่แบบยากขึ้นยากขึ้นเรื่องซับซ้อนมากขึ้น อันนี้เป็นพื้นฐานที่สุดที่ทำให้พี่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษตั้งมาตั้งแต่ป หก รู้ทุกเรื่องนะคะ รู้ทุกเรื่องจากตรงนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็มาเอามา adapt เอามาปรับใช้กับการสอบ TOEIC เอามาปรับใช้กับการสอบสัมภาษณ์งาน เอามาปรับใช้กับการพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ จากพื้นฐานหนังสือนี้เลย เดี๋ยวเอามาให้ดูวันพรุ่งนี้ละกันนะคะอ่ะ วันนี้ก็มาเล่าให้พวกเราฟังตรงนี้นะคะ ว่าข้อผิดพลาด ที่ทำให้ คะแนนไม่ไปถึงไหนสักที นะคะ จากประสบการณ์ที่พี่เคยสอนมาทั้งหมด ก็คือเรียนแบบไม่มีพี่เลี้ยงค่ะ อันนี้คือข้อสำคัญที่สุด เรียนแบบไม่มีพี่เลี้ยง สำหรับคนที่ไม่ได้ลงเรียน แล้วก็พี่หญิงคะหนูอ่านเองค่ะ หนูจะทำยังไงล่ะ แล้วหนูจะเอาพี่เลี้ยงมาจากไหนล่ะ ถ้าหนูจะอ่านเอง หนูตั้งใจไว้แล้ว ด้วยงบด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยเวลาด้วย อ่า หนูจะเอาพี่เลี้ยงมาจากไหน หนูดูว่าให้หนูดูเลยว่า TOEIC ออกสอบอะไรบ้างนะคะ part หนึ่งยังไง part สองยังไง part สามยังไง เอาลำดับขั้นตรงนั้นเป็นพี่เลี้ยงให้เรา เป็นจุดชี้ให้เราว่าเราควรจะอ่านตรงไหนเรื่องอะไรบ้างแบบนี้นะคะนะคะเรื่องไหนที่หนูอ่านแล้วหนูยังไม่เข้าใจหนูก็กลับไปดูว่าหัวข้อมันคืออะไรนะ search หาข้อมูลตรงนั้น แต่สำหรับใครที่ลงเรียนอยู่แล้ว หนูมีพี่เลี้ยงเป็นพี่หญิงอยู่แล้ว คุยกับพี่ได้ตลอดเลย เอาไปทีละจุด นะคะ เอาไปทีละจุดเลย แล้วก็ไม่ต้องไปหาประสบการณ์เองในห้องสอบโดยการไปสอบสามครั้งแล้วค่อยผ่านไม่ต้อง ลงเรียนแล้วครั้งเดียวเอาให้ผ่านเลย นะคะ เอาให้มัน get เอาให้มันเข้าใจ เอาให้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรก นะคะ เพราะว่าประสบการณ์น้องๆซื้อประสบการณ์พี่ไปแล้ว นะคะ ซื้อเวลาของพี่หญิงไป ซื้อประสบการณ์ของพี่หญิงไป ก็ ใช้ คุ้มใช้คอร์สให้คุ้มค่า นะคะ ใช้เวลาตรงนี้ที่เราอยู่ในคอร์สด้วยกันให้คุ้มค่าที่สุด นะคะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ ขอบคุณที่มาเจอกันนะคะ แล้วเจอกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาหนังสือมาอวดกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สำเร็จสำเร็จค่ะ